สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับธุรกิจขายสินค้าออนไลน์มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะ มีลูกค้าท่านหนึ่งค่ะ โทรศัพท์เข้ามาสอบถามพี่เก่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของตัวธุรกิจของเขานะคะ ซึ่งก็เป็นลูกค้าที่เคยอบรมสัมมนากับพี่เก่งตอนที่พี่เก่งจัดบรรยายที่สาทรนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าที่เข้ามาฟังได้ข้อมูลแล้วก็เอากลับไปบริหารจัดการหลังบ้านนะคะ แต่ก็ยังไม่ไม่ค่อยสบายใจก็เลยติดต่อพี่เก่งแล้วก็โทรเข้ามานัดที่จะให้พี่เก่งเข้าไปดูเอกสารต่างๆของลูกค้าท่านนี้นะคะ ทีนี้พี่เก่งขอสรุปเรื่องของเคสนี้ให้พวกเราฟังดังนี้นะคะ คือลูกค้าเนี่ยค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายสินค้าแม่และเด็กนะคะ โดยธุรกิจของเขาเนี่ยเริ่มมาเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วนะคะ ช่วงนั้นนะคะเขาเป็นคุณแม่เพิ่งจะคลอดลูกออกมาใหม่ๆนะคะ ซึ่งลูกค้าท่านนี้ค่ะก็เพิ่งจะได้มีการคลอดบุตรออกมานะคะ ก็เลยมีการซื้อสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับเด็กนะคะ เด็กเด็กเล็กนะคะมาทดลองใช้แล้วก็พอใช้ไปใช้มาก็เริ่มรู้สึกเออสินค้าดีก็โพสต์ลงไทม์ไลน์ลง Facebook นะคะ ก็กลายเป็นว่าข้อมูลที่โพสต์ออกไปเนี่ยค่ะ มีลูกค้าสนใจมีคนรู้จักสนใจก็อยากจะใช้สินค้าด้วยนะคะ ก็เลยกลายเป็นโซเชียลกลุ่มเล็กๆขึ้นมา ผ่านมา สาม ปีนะคะกลุ่มนี้ก็ขยายใหญ่นะคะ เลยได้มีการทำเป็นกลุ่มไลน์ในการที่จะขายสินค้านะคะ ปากต่อปากนะคะ จนกลายตอนนี้ก็มีกลุ่มไลน์ในการขายสินค้าอยู่หลายกลุ่มนะคะ ซึ่งทีนี้ค่ะปัญหาของลูกค้าท่านนี้ค่ะ ก็มีความกังวลเรื่องของการทำธุรกิจ ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมายอดเขาเริ่มเยอะขึ้นนะคะ ก็ได้ไปเปิดเป็นรูปของบริษัทเมื่อตอนช่วงกลางปี หกสอง ทีนี้ลูกค้าเนี่ยค่ะก็โทรเข้ามาเล่าให้พี่เก่งฟังก่อน พี่เก่งก็เลยได้นัดลูกค้านะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยค่ะทำสรุปข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของยอดรายรับนะคะ ความกังวลของลูกค้าเขากังวลเรื่องของการที่จะต้องจะเสียแวตเท่าไหร่นะคะ จะเสียภาษีนิติบุคคลเท่าไหร่ ด้วยความไม่รู้นะคะ ก็กังวลนะคะ กังวลเรื่องตัวเลขมากๆ พี่เก่งก็เลยได้แนะนำลูกค้านะคะ ก่อนที่พี่เก่งจะเข้าไปพบลูกค้าที่ออฟฟิศนะคะ ก็ให้ลูกค้าได้เตรียมข้อมูลเอาไว้อย่างนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของรายได้นะคะ ให้ลูกค้านะคะเบรกเบรกตัวเลขรายรับเป็นเดือนๆนะคะ ตั้งแต่ที่เปิดบริษัทมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ว่ารายรับแต่ละเดือนนะคะ เป็นตัวเลขเท่าไหร่นะคะ เพื่อจะได้รู้ว่ายอดขายเราทั้งปี หกสอง เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ปี หกสาม เท่าไหร่ จะได้มาดูเรื่องของฐานของการที่จะคำนวณเรื่องแวตด้วย ส่วนด้านรายจ่ายค่ะ พี่เก่งก็ได้แนะนำลูกค้าให้เตรียมเอกสารนะคะว่าสินค้าที่เราซื้อมาขายเนี่ยค่ะ มีใบกำกับภาษีซื้อไหมนะคะ ถ้ามีให้รวบรวมไว้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ทั้งมีแวตและไม่มีแวตค่ะ ก็ต้องรวบรวมมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวค่าแพคเกจจิ้งนะคะ ค่าขนส่ง ค่าแอดมินนะคะ เพราะว่าน้อง น้องคนนี้ค่ะ มีแอดมินที่ช่วยตอบคำถาม แล้วก็ช่วยขายสินค้านะคะ ที่เป็นทีมงานเนี่ยประมาณ สาม คน แล้วก็รวมถึงได้มีการจ่ายเป็นรูปของเงินเดือน แล้วก็มีค่า incentive ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องของ ค่า Facebook นะคะ แล้วก็เรื่องของตัวค่า ไลน์ แอด ต่างๆด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะ พอพี่เก่งเข้าไปพบลูกค้าที่ออฟฟิศลูกค้านะคะ ก็พอพี่เก่งได้ดูเอกสารนะคะ โดยที่ทั้งยอดขายและยอดซื้อแยกเป็นสองปีนะคะ ในส่วนของตัวปี หกสองเนี่ยค่ะ ในฝั่งของตัวภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนนะคะ พอดูรายการของลูกค้าเนี่ยค่ะ ช่วงของปลายปลายปี หกสอง นะคะ ก็เพิ่งจะเริ่มเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านในช่วงปลายปลายปีแล้ว ทีนี้ในเรื่องของตัวด้านรายได้ก่อนนะคะ ส่วนที่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านเนี่ยค่ะ เราก็ต้องคำนวณหาตัวเลขที่เป็นภาษีขายก่อนนะคะ ก็โดยเอาตัวที่ส่วนที่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านนะคะ ตั้งแล้วก็คูณด้วย เจ็ด หาร หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ เราถือว่าเราขายสินค้าเป็นแวตฝั่งในนะคะ ก็ได้ตัวเลขเข้ามาออกมาหนึ่งก้อนนะคะ ส่วนด้านภาษีซื้อค่ะ พอดูเอกสารใบกำกับภาษีซื้อที่น้องเขาซื้อสินค้าเข้ามาขายนะคะ เพราะส่วนใหญ่ซื้อสินค้าในประเทศเนี่ยค่ะ ปรากฏว่ามีบิลของใบกำกับภาษีซื้อค่อนข้างจะเยอะนะ ก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เท่ากับว่าพอดึงตัวเลขภาษีซื้อนะคะ ด้านค่าใช้จ่ายทั้งหมดออกมาเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาไปหักกับภาษีขายที่ได้ตัวเลขจากยอดขายนะคะ เอาตัวภาษีขายลบภาษีซื้อนะคะ ปรากฏว่าตัวผลต่างของภาษีมูลค่าเพิ่มที่จะต้องนำส่งสรรพากรค่ะ ตัวเลขไม่ได้สูงอย่างที่น้องเขาเข้าใจไปนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้น้องเขาก็เริ่มสบายใจมากขึ้น แต่ตรงนี้ค่ะจะมีผลต่อเนื่องกันต่อมาก็คือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มที่ไม่ได้นำส่งตั้งแต่ตอนที่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทนะคะ ก็ทำให้จะต้องมีเรื่องของเงินเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนจนถึงเดือนที่เราชำระภาษีนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวนึงคือเรื่องของเบี้ยปรับ เบี้ยปรับเนี่ยค่ะ ทางสรรพากรเองก็จะคำนวณที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต้องชำระนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของคูณสองเท่าเข้าไปด้วย แต่เรื่องตัวเบี้ยปรับเนี่ยค่ะ เก่งก็แนะนำลูกค้านะคะ ว่าตัวเบี้ยปรับเนี่ยค่ะ สามารถที่จะคุยกับสรรพากรแล้วอาจจะของดเว้นได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็โอเค ค่อยๆสบายใจในจุดตรงนี้นิดนึงนะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวภาษีอีกตัวนึงนะคะ คือภาษีนิติบุคคลค่ะ เนื่องจากว่าน้องคนนี้ค่ะได้เปิดเป็นรูปบริษัทแล้วนะคะ เมื่อตอนช่วงกลางปี หกสอง ในช่วงของปี หกสอง ก็ต้องมีการปิดงบเพื่อจะส่งงบที่กระทรวงพาณิชย์และก็ที่สรรพากรด้วยนะคะ ทีนี้พอมาดูตัวเลขรายรับและรายจ่ายนะคะ ภาษีนิติบุคคลเนี่ยเกิดจากเอารายรับหักรายจ่ายนะคะ แล้วก็เหลือเป็นกำไรสุทธิเท่าไหร่ก็ค่อยไปเสียภาษี ปรากฏว่าพอดูตัวเลขตามที่น้องเขาแยกออกมาทั้งหมดแล้วนะคะ รายได้ทั้งปีนะคะ ลบค่าใช้จ่าย ลบต้นทุนในการซื้อสินค้าทุกอย่างนะคะ หักเงินเดือน หักค่าคอมมิชชั่น ค่าขนส่ง ค่าโฆษณา ค่าแพคเกจจิ้งทุกอย่างแล้วนะคะ พี่เก่งให้น้องเขาตั้งเงินเดือนเข้าไปด้วยค่ะ เงินเดือนของตัวน้องเขาเองนะคะ เพราะว่าน้องเองบอกว่าทำธุรกิจตรงนี้นะคะ เขาใช้พลังงานแล้วก็เหนื่อยกับการทำงานธุรกิจตัวนี้มาก ก็ต้องให้น้องเขาตั้งเงินเดือนเข้าไปด้วยนะคะ ปรากฏว่าพอหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างออกมาแล้วนะคะ กลายเป็นว่างบขาดทุนค่ะ ทีนี้น้องเขาก็ตกใจ อ้าว ทำไมงบถึงขาดทุน พี่เก่งก็เลยได้ดูตัวเลขให้น้องนะคะ ปรากฏว่าธุรกิจของน้องเนี่ยค่ะ มีกำไรประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ประเภทของสินค้า จากข้อมูลที่ดูออกมาแล้วเนี่ยค่ะ พี่เก่งก็เลยได้แนะนำน้องไปว่าเราอาจจะต้องเน้นในเรื่องของ การขายสินค้าที่มี margin สูงหน่อยนะคะ สินค้าบางตัวที่กำไรน้อยอาจจะต้องตัดออกไปบ้าง ไม่งั้นทำให้ภาพรวมของเราเนี่ยค่ะ อาจจะไม่พอที่จะมาหัก fixed cost ที่เรามีทั้งหมดนะคะ จากตัวเลขที่ได้แนะนำน้องไปนะคะ น้องก็ได้เอากลับมาเพื่อจะบริหารจัดการงานหลังบ้านนะคะ แล้วก็ได้พิจารณาเรื่องของการบริหารค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมถึงการที่จะต้องปรับราคาสินค้าบางตัวขึ้นด้วย หรือว่าสินค้าบางตัวที่มันกำไรน้อยอาจจะต้องเลิกขายไปเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่พี่เก่งอยากจะแชร์กับพวกเราทุกคนนะคะ ว่าในการทำธุรกิจนะคะ บางทีเราเห็นเงินเนี่ยมันมันหมุนเข้าหมุนออกทุกวันนะคะ เราอาจจะคิดว่าเรามีกำไรพอที่ทำให้เราเนี่ยคุ้มหายเหนื่อยนะคะ แต่พออย่างเคสเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าพอสรุปกำไรออกมานะคะ จากการที่เราทำข้อมูลมาจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ สุดท้ายของการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้มีกำไรอย่างที่เราคิดนะคะ เรามีเงินสดเข้าออกทุกวันนะคะ เงินหมุนตลอดเวลา แต่พอเราตัดเป็นช็อตว่าโอเค ภาพที่เราประกอบธุรกิจเนี่ยค่ะ มันมีกำไรจริงหรือเปล่า ปรากฏว่างบไม่ได้มีกำไรนะคะ ก็ต้องมาบริหารจัดการแล้วว่าจะต้องปรับอะไรต้องลดอะไรนะคะอ่ะโอเค ก็ในส่วนของเคสนี้พี่เก่งก็อยากจะเล่าสู่พวกเราฟังนะคะ ก็จะได้เห็นเป็นภาพว่าในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยอยากให้เราดูตัวเลขเป็นตัวสะท้อนข้อมูลนะคะ แล้วก็บริหารจัดการจากข้อมูลที่เรามี แล้วก็ในส่วนของตัวภาษีก็ไม่อยากให้พวกเรากังวลนะคะ ภาษีเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาแล้วก็วางแผนแล้วก็จัดการตัวเลขกับมันนะคะงั้นคลิปนี้พี่เก่งขอสรุปไว้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ